ผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทโดยอาการแห่งอริยสัจสี่ไม่สามารถก้าวล่วงปฏิจจสมุปปันนธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงชรามรณะเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งชาติไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงชาติเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งภพ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงภพเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทานไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงอุปาทานเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งตัณหา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงตัณหาเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเวทนาไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงเวทนาเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ สมณพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงผัสสะเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ สมณพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงสลายตนะเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งนามรูปไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงนามรูปเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงวิญญาณเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลายไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจะก้าวล่วงสังขารทั้งหลายเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้